สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชีวิตล่าสุด นีน่า กุลนัดดา หลังพ้นออกจากช่อง3นีน่า พิธีกรสาว หลายคนคงรู้จัก และเห็นหน้าเห็นตาของเธออยู่บ้างสำหรับนีน่า กุลนัดดา พิธีกรผู้ประกาศข่าว และนักแสดง เธอโด่งดังมาจากการเป็นพิธีกรรายการผู้หญิงถึงผู้หญิง ออกอากาศทางช่อง 3 มีพิธีกรร่วมกันคือไก่มีสุข กะละแมพัชรศรี ปุ้ย พิมลวรรณ ตอนนี้พวกเธอต่างแยกย้ายไปทำอาชีพใหม่ของตัวเองแล้ว ส่วนนีน่ายังคงเป็นพิธีกรรายการภาษาอังกฤษอยู่ ด้วยการปรับเปลี่ยนผังรายการบวกกับสถานการณ์ปัจจุบันทำให้ต้นสังกัดช่อง 3 ปรับผังองค์กรใหม่ หลังจากหายจากวงการบันเทิง รู้สึกอยากพักอยากสงบ อยากไปอยู่ที่เงียบๆ ตอนนี้สร้างบ้านไว้ที่กาญจนบุรี แม่น้ำแควน้อยกำลังสร้างอยู่ และหากจะเล่าย้อนกลับไป นีน่าเป็นลูกสาวคนที่ 3 จากทั้งหมด 5 คนของพลตำรวจเอกกฤษ ปัจฉิมสวัสดิ์กับวรรณา แสงจันทิพย์ อดีตนักแสดง มีพี่สาวและน้องชายร่วมบิดามารดาอย่างละ2คน เธอเป็นน้องสาวต่างมารดาของกันอเนก ปัจฉิมสวัสดิ์สามีของสาวินี ปการนัง และเป็นอาของกุลธีราปัจฉิมสวัสดิ์ซึ่งเป็นนักข่าว และสุรินทร์โสภิตปัจฉิมสวัสดิ์ผู้เข้าประกวดรายการเรียลิตี้เดอะสตาร์ปีที่ 9 สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนมาแตรเดอีวิทยาลัย ระดับปริญญาตรี เอก วาทวิทยาคณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปริญญาโทด้านการละครจากวิทยาลัยเอเมอร์สันสหรัฐอเมริกา ชีวิตส่วนตัวเธอแต่งงานกับคีธแอนเดอร์สันและยังไม่มีลูกด้วยกัน หลังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานาน 10 ปี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ